นน่ะแล้ว ให้พากันกินกับกับตำบักหุ่งยามคืน <laughs> กับแป้งก็จะพากันกินดิบเลยเด้อเนาะทุกคนมัน ฝนตกใส่แล้วมันอาจจะมีพยาธิก็ได้นะน้องจอย อวยพรแล้วก็ญาติได้อวยพรอีกอยู่บาทนี่ไอ้ปัญญาวะ <laughs> สิไปก็บ่ไปเป็นบ่ไอ้ปัญญา <laughs> ยังยังอยู่อยู่ดิ ปากหมานปากหมานเนาะเพิ่นแฮ่ๆปากหมานหรือปากหวาน <laughs> ดีนะเนี่ยมีหนอหนูมาตามท้ายเนี่ย สบายดี คุณเงาะป่าด้วยไอ้ไพศาลวะเนาะสบายดีไอ้คนป่าไอ้สอนไอ้ปัญญาไอ้เอก ไอ้เอกบ่มาเด้อมื้อนี้ไอ้เอกข้าล่มผู้สาวอยู่ทางใดบูบ่ทันได้เห็นมาอยู่ มื้อนี้มีมีมีทีมงานมาบ่ครบดอก แต่ไอ้ทัดกับไอ้ยิ้มนี่ตอนนี้น่าจะไปเที่ยวอยู่ ทางพุ่นแหละทางเหนือพุ่นแหละ น่าจะไปอยู่ประจำการอยู่ช่องหลาหน่อยแล้วเนาะตอนนี้เนาะ แต่ทุกคนก็ส่งไปลงที่ช่องนู้นกันนะทุกคน ใกล้จะไปแล้วแหละ จะลงจริงๆแล้วแหละ สวัสดีครับคุณประสานกับแป้งกำลังท้องไปแล้วล่ะวสันนี่น้องจอยวะนอนหลับฝันดีหลานสาว กินหน่อยเป็นยาระบายกินหลายเป็นยาถ่ายเนาะน้องจอย สบายดีแม่น้องวิกับหลานจอยด้วยไพศาลเนาะ สบายดีไอ้บุญโฮมกับไอ้ไพศาลด้วย แม่น้องวิทักทาย ข้าเจ้า ข้าเจ้าหนารอดมั้จะเข้าหน้าร้อน จะเข้าหน้าร้อนแล้วระวังอาหาร การกินบ้างเด้อน้องจอยแม่น้องวีครับยังอยู่จ้าไอ้ทัดโอ้ไอ้ทัดหนึ่งว่าไปแล้วไอ้ทัด โมมีเรื่องคุณถาดกับคุณยิ้มทางเสี่ยงขวางนะว่าสันแม่นบ่ไอ้ทัดยังอยู่ว่าสันไอ้ทัดนะว่าสัน สงสัยไอ้หูไอ้ยิ้ม ไอ้ยิ้มนะไปไล่เสืออยู่ข้างนอกบ้านเมื่อนี้นะทุกคน บูฮูว่าเสือไล่กัดหรือยัง ขอบคุณทุกๆคนเด้อที่เป็นห่วงจ้า น้องจอยเนาะ สบายดีจ้าไอ้ทัดคนโล น้องยังคิดถึงอยู่เด้อแม่นางวีวะเนาะหายไวๆเด้อลูกสาวไอ้ปัญญาวะเนาะ เคียก็คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเลยทุกคนจริง ๆ แล้วอะ คลิปก็ไม่ได้ลงเนาะทุกคนไล่ก็บ่ค่อยได้ไล่ย่านทุกเจ้าลืมข่อยนะข่อยก็เลยมาไล่มื้อนี้ย่านลืม ย่านอ้ายๆลืมซะดอกก็เลยมาไลฟ์เนาะ มื้อนี้เว้านัวหัวม่วนอยู่ประมาณชั่วโมง <laughs> สิเข้าสองชั่วโมงแล้วนะทุกคนเนาะ สบายดีน้องสาวอองหลานจอยด้วยถ่านมาเนาะ อ้ายเอกค่าล่มสาวแม่นแล้วอ้ายเอกบ่มาเลยมื้อนี้อ้ายเอกบ่แวะเวียนมาเลยมื้อนี้เนาะ สงสัยค่าล่มสาว สัญญาณมันชัดไหมทุกคน เหมือนแบบว่า เบิ่งในกล่องเจ้าของน่ะมันลายๆจั่งใดบ่รู้ ไปแล้วล่ะทุกคนไปจริงๆจังๆแล้วล่ะทุกคนเนาะ โอ้ย นอนหลับฝันดีมีเงินใช้กันทุกคนเด้อเนาะ ให้เหลือกินเหลือใช้เนาะทุกคนเนาะ อยู่ดีมีแห้งรักษาสุขภาพกันด้วยนะทุกคนเนาะ แจ้งอยู่ได้แม่น้องวีวะ เกิดจะลงไหลเลยเด้อแม่น้องวีเว้ามากข้อแห้งเบิดแล้ว เว้ามาชั่วโมงกว่าเลยจะเข้าสองชั่วโมงเลยนี่เนาะ พากินแกงหน่อไม้คักน้องจอยกับแม่น้องวิมื้อนี้ว่าซั่น อยู่บ้านน่ะจริงๆนะทุกคนนะ บ่แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งสองอย่างนี่แหละคือจริงๆอาหารการกินน่ะ มันไม่ได้หาง่ายเหมือนอยู่นี่นะทุกคน เอาจริงๆคันบ่ขยันอีหลีบ่ได้กินเด้อเพราะเมื่ออยู่บ้านนี้ใส่แหง ราตรีสวัสดิ์ทุกคนไปซ่องสาวลาน้อยว้าวสันเนาะไปเจอกันอยู่ทางโน้นเด้อไอ้ปัญญาเนาะมื้อนี้สาวลาน้อยบ่ฮู้ว่าลงหรือยังเนาะ แซ่บจ้าแกงหน่อไม้แม่น้องวีว่า บายบายนะทุกคนนอนหลับฝันดีมีเงินใช้เนาะ รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ไปแล้วทุกคนโชค